พบกับนาโนไทยแท็กเตอร์อีกแล้วนะครับ
เนาะแล้วจะ สวัสดีค่ะ วันนี้WANIDA Channel พา มาดูของเล่นใหม่สำหรับรถเกี่ยวนะคะ สั่งโดยตรงมาจากจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ของคุณสมเกียรติสิงห์เวียนนะคะ พูนศิลป์การไฟฟ้า มาส่งให้กับคุณ นาโนไทยแท็กเตอร์นะคะ เป็นอะไรเนี่ยอ่ะไหนลองดูซิเปิดดูซิว่าเป็นอะไร
อ่ะผมจะเปิดแล้วนะ
ทำไมเขียนว่า 3,200 นี่ <laughs> โอ้ อันนี้ก็คืออะไรคะนี่
นี่สาย
อันนี้คือชุดยิง
ลม
อะไรนะ
ชุดกระบอกยิงลมนะครับ
ชุด กระบอกยิงลม ชุดหน้ารถเกี่ยวใช่ไหม
ชุดปั่นหน้ารถเกี่ยวนะครับ
ปั่นหน้ารถ อันนี้เพื่ออะไรคะ เพื่อทำให้การขับรถเกี่ยวนี่ง่ายขึ้นใช่ไหม
ง่ายคล่องตัวขึ้นนะครับ
คล่องขึ้นนะคะ ชุดดันตัวหน้าเกี่ยวรถนะคะ ตัวเนี้ย โดยใช้อุปกรณ์เขา ก็มีอันนี้สายลมเหรอนี่ ต่อกับปั๊มลมเนาะ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ต่อพ่วง
นี่มาแล้วครับพี่น้องโอ้
อันนั้น
ของใหม่นะครับ นี่ก็น่าจะเป็นหลอด ดักน้ำนะครับ แล้วเนี่ย วาง
ก็ได้มี1อุปกรณ์ 2อุปกรณ์ 3 แล้วก็ข้อต่อนะคะ ไอ้ตัวเล็กนั่นเป็นอะไร
นี่น่าจะสวิตช์ปิดเปิด
อันนี้เป็นสวิตช์ตัวดำๆที่เป็นปุ่มดึงขึ้นนะเนาะ
ใช่ใช่ อันนี้ก็จะเป็น
อันนี้ซื้อมาในราคา
โอ้
3,000 บาท
3,200 บาท
3,000 บาทนะคะ แต่เราสั่งให้เขาส่งแล้วก็เก็บเงินปลายทางก็เลย ทางคุณ สมเกียรติก็เลยขอเพิ่ม200เป็น 3,200 นะคะ แล้วแต่ลูกค้าคนไหนสะดวกนะคะ แต่เราสะดวกแบบนี้นะคะ
จะประมาณนี้นะครับพี่น้อง
3,200นะคะ เพื่อเพิ่มสภาพคล่องนะคะ ตอนนี้รถของเราตัดหน้าเกี่ยวเสร็จไปแล้วนะคะกำลังใส่ลูกกวักเหรอ
ครับ
แล้วเราก็จะเพิ่มตัวลูกเล่นนี้เข้าไปนะคะ เอ๊ะตอนนี้คนงานรู้แล้วเหรอ
ยัง
คนนี้ตอนนี้คนงานยังไม่รู้นะคะ เราก็จะให้เขาไปเชื่อมต่อติดกับตัวนี้ให้กับเรานะคะ
ไปทำงานให้เสร็จก่อน
แต่จริงๆอ่ะชุดเนี้ยมีมานานแล้วนะคะ มีคนใช้นานแล้วนะคะ เราก็ศึกษามาสักช่วงหนึ่งแล้วเนาะ ก็คือทำให้การทำงานเกี่ยวข้าวนี่คล่องขึ้นนะคะ โดยปกติคนขับต้องทำไงพ่อ เวลายกหน้าเกี่ยวต้องสับสวิตช์ข้างหลังเหรอ ดึงคันโยกเหรอ
ต้องดึงคันโยกสับเขาเรียกว่ามือสับซึ่งมันเป็นแมนนวลมันไม่สะดวก
มันต้องเอี้ยวหลังไปใช่ไหม
ใช่มันต้องปล่อยจาก control ยกหน้า มือเขาต้องปล่อยทีนี้ตัวนี้ถ้ามีตัวนี้ปุ๊บก็อยู่ในมือสับ control เลย
ก็อยู่ในข้างหน้าไม่ต้องหันหลังหันข้างอะไรอีกต่อไปนะคะ
ใช่ใช่
ก็จะสะดวกเพิ่มมากขึ้นนะคะ
ใช่
เพื่ออันนี้เนาะ
เดี๋ยวผมจะประกอบให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวตอนที่เขาจะใส่นะคะ เดี๋ยวก็จะมาประกอบอีกทีนึงเนาะ อันนี้ เราสั่งกับ
เคอรี่
เคอรี่กับคุณสมเกียรติสิงห์เวียนนะคะ ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
อ่ะเดี๋ยวเอาไปให้เขาดูก่อนนะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราตามไปเนาะเอาของเล่นมาให้ทางช่าง ควบคุมงานดูนะ ตอนนี้เขาประกอบขึ้นแล้วนะคะ
เอา
เอาลูกกวักขึ้นแล้ว ไปดูอ๋อพี่โลรู้จักไหมนี่ ฮะ
สายลม นี่ไง ตัวใหม่ล่าสุด เอาให้มันใช้
ตอนนี้เรามาดูหนุ่มๆนะคะ ประกอบแล้วนะคะ
ใส่ของไอ้นั่นไอ้หนุ่มไวไฟ
อันนี้ย่นเหลือ3 เมตรแล้วเนาะ
ฮะ ยิงหน้า ปืน บ้านอยู่หรือ มันว่า ฮะ ยิงเลยนะเนาะ
ไปเจ๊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 คลายอุ้ยทาง แล้วพูดหมดถึงเลยพูดเลย
นี่ของใหม่เราเอ้ยนาย
เข้าใจไป เอาไป
นี่
แค่นั้น
ตัวนี้
อยู่นะ
อะไรต้อง control เลย
อันนี้เราตัดเหลือ3 เมตรแล้วเนาะ
นะ
นี่กำลังใส่ตัวนี้เข้าไปนะคะ
ได้แล้ว โอ้เขามีหมดเลย
โอ้ย
ง่ายๆไปก่อน
นี่ตัดหน้าย่นไปแล้วนะคะตอนนี้ ประกอบคืนซ้ายขวาเนาะ
เปิดแกนมาเลยสองแกน
โอเคเดี๋ยวเราพาดูนะคะรถคันนี้ แม่ ใบแท็กเย็น ใบแท็กหายไปแล้วฟันหัก1 2 3 4 ซี่แล้วมั้งนี่ อันนี้เป็นเครื่อง JO8C นะคะ เทอร์โบ260แรงเนาะ เป็นเครื่องรุ่นฮิตยอดนิยมนะคะ โอ้โห ดูเทอร์โบของเขาเนาะ ดูเครื่อง รถนี้ซ่อมบำรุงทุกปีนะคะ โอ้ย รถเกี่ยวไอ้หนุ่มเนาะ ตัวใหญ่มาก ตอนนี้เราเปลี่ยนใส่ โอ้โหทั้งแถบเลย เปลี่ยนใส่แมงป่องนะคะนี่ เปลี่ยนโรลเลอร์แมงป่องทั้งแถบเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12เลย13 14ข้างบนเนาะ โรลเลอร์พี่นะ สองข้างด้วย นี่
เอาน้ำส้มไปก่อน ต่อเข้ามาต่อเข้าใน
มันต้องย่นทั้งหมดนะคะทั้งลูกกวัก
ต่อไปตัวนึง
ทั้งราวทั้ง อะไรทุกอย่างเลยเนาะ
ไม่ใช่หรอ ตรงว่าตรงอะไรไปเลย
เราตัดสินใจทำเองนะคะเพราะว่าเรา อยากมีประสบการณ์ด้านนี้ด้วยเนาะ
ตัวจะมันลงไป ตรงว่า
มันก็มีเครื่องไม้เครื่องมือครบแล้วเนาะก็เลยอยากทำเอง มันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะ อันนี้ก็ต้องย่นหมดเลยนะคะนี่ย่นเชื่อม นี่เป็นรอยตัดรอยเชื่อมต่อเนาะ
เมื่อผมครับ
ต้องช่วยกันดูนะคะ วันนี้ก็อากาศไม่ดีมา เดือนหนึ่งแล้วมั้งนี่
ต้องเหรอ ต้องเหรอ
ทำไมไม่เอานั่นมาวัดแล้ว
ดูดูโร
ไอตัว คือไม่เอาไอ้วัดระดับมาวัดโลด
มันวัดไม่ได้
เหรอ
มันต้อง
บ้าน มือแต่นี่หรือสอง
นี่ต้องช่วยกันดูเนาะ
เอาละ
ไป
มองไม่เห็นหรอก
มองไม่เห็น
แค่นี้แหละ
ก็ต้อง
เราจะต้องตรองเนี่ยต้องไปแค่
อันนู้นดูร้อยอันนู้นดูร้อยพอตอนดูตรองกัน
โอเคค่ะ ถ้าประกอบเสร็จขึ้นยังไงเดี๋ยวจะเอามาให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะลองให้เขามองหมุนให้ดูด้วยเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ